ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล นักกีฬาไปในฐานะประธานอาเซียน ที่ฮานอยและก็กรุงพนมเปญ วันที่หนึ่งกุมภาเข้าคูหากาเบอร์ น่ารักมากหอมแก้มทีได้ไหม
เรียนครับสมัยก่อน เรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
รูปแล้วนะอย่างเงี้ย เอาเลย หนูไปยืนไปยืนไปยืน หนึ่งสองสาม
สามสาม
สาม หนึ่งสอง